มามามากินข้าวแลงแล้วหลังจากไปทำงานมาเป็นแม่ค้าผักบุ้ง <laughs> ไปทำงานมาพี่น้องเป็นแม่ค้าผักบุ้ง ไปถกหญ้า ไปถกหญ้าผักบุ้งแล้วก็ ไปเอาปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวล่ะพี่น้อง ใส่ ใส่ใส่ใส่อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้ขายแล้วเราก็เร่งมือพี่น้องไม่มีเคมีนะคะ ไม่ได้ใส่เคมีไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวพี่น้องฝนกำลังตก ฝนกำลังจะตกเขาได้น้ำโว้ยคักขนาด กินข้าวเด้อพี่น้อง ออดปลากับพะโล้ ออดปลาเด้อพี่น้องคุณแม่กินออดปลาเรากินพะโล้คุณแม่พะโล้พะเลอบ่เอามาเด้อบ่มัก คุณแม่บ่มักพะโล้แต่เรามัก ใส่เห็ดหอมเนี่ยพี่น้องเอ้ยเห็ดหอมเห็นบ่นี่ เห็ดหอมเห็ดหอมนี่ อืม ใส่เห็ดหอม
คุยกับใครน่ะ
นั่นน่ะคุยกับอืม นะ คุยกับใครน่ะเห็นไหม นั่งกินเนี่ยนั่งกินในห้างสองคนน่ะ อืมน่ะ
ก็ได้โอไปนั่นน่ะ
ที่อู้ไปกับอู้นี่นี่ออกนี่นี่ คุยกับใครอ่ะ พี่น้อง คุณแม่ว่าคุยกับใครวะ คุยกับ เอฟ ซี ที่มาดูเรากินข้าวนี่ไง คุณแม่ว่าคุยกับใคร คุยกับ เอฟ ซี ที่ดูเรากินข้าวสองคนเนี่ย รู้จักออดปลาบอกพี่น้อง คนทางนี้เรียกว่าออดคนทางอีสานว่าอบ อบหรืออุ นะ ตามกระเทียมหอม รากผักชี สักไคร้ขั่วหอมๆพี่น้องเอาน้ำใจเอาปลาลงที่หลังเข้าไปขั่วปลาไม่ได้ต้องปรุงน้ำก่อน ปรุงน้ำได้รสชาติ หอมๆเสร็จแล้วเอาปลาลงปิดฝา ปิดฝาบัดน้ำสิปรุงเด้อพี่น้องผักชีฝรั่งใบมะกรูดใส่เด้อ เอ้ยหอม อุอุทางอีสานบอกว่าอุปลา อุปลานิ่มพี่น้องตัดเป็นชิ้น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  ทางนี้บอกว่าออดปลา ทางนี้ว่าออดทางอีสานว่าอุ พูดอีกอย่างนึงว่าอบ ใส่น้ำน้อยๆปิดฝาอบให้มันเปื่อยๆเป็นคือเฮาเฮ็ดปลาซิวอ่ะพี่น้อง ปลาซิวเราทำแบบไหนปลานิลเราก็ทำแบบนั้น ขาดอย่างเดียวไม่มีใบแมงลักใส่ ถ้ามีใบแมงลักที่สุดยอด ได้กินไอภาคอีสานเลย ใส่ ใบแมงลัก ข้าวเหนียวจิ้มนะ อันนี้กินข้าวเหนียวไม่ค่อยได้ท้องอืดอยาก อยากก็กินไม่ได้ท้องอืด พรุ่งนี้เขาแข่งกีฬาสีเดี๋ยวพินกับไปขายส้มตำอ่ะ
แกงไหนล่ะ
แมลงเนี่ยอ่ะ ของงามเนี่ยแมลงเนี่ย
สวยก็ง่ายมากเลยล่ะ
อืม ส้มตำออเดิร์ฟออเดิร์ฟอ่ะ ว่าจะลำบ่ลำอ่ะอืมวันนี้ทำออเดิร์ฟให้คนชิมก่อน อืม
ปีแรกมีบันดอน
ผัก เอาไว้ก็จะเสียซื้อมาแล้วไม่กินคุณนาย
ปี
น่ะ เจ้านายเจ้านาย
ปีแหง
เจ้านายซื้อมาแล้วไม่กินพี่น้อง
ไอ้
เอาก็เลยมากินก่อนมันจะเสีย
ไอ้อ่องไอ้อ่องเป็นด้ามกะ อ่องเป็นด้ามอ่ะ
อืม
แล้วเขามาแต่งหน้าแต่งร้านร้านเนาะ
อืม อืม
แต่อันโคนั้นเมาอ่ะ <laughs> เมาอ่ะคือโคนั้นมันน้อยๆนั่นน่ะคือนะ
ครูสุพร
อืมเออ
อืม
เขามาแต่งหน้าแปลงหน้าแล้ว
อืม
หน้ามันงามเนี่ย
อืม เป็นมักสาวงาม
อืมแล้วเป็นลาบ เป็นไปกันกันแล้วเพื่อน หางก็งามบางได้ยินเงี้ยเนี่ย
อืม
อืม ก็ไปเจอเผลอบ้างเนี่ย
อืม โพกหัวนี่สระผมนะพี่น้อง ไปทำงานมาต้องล้างผมสระผม
เดี๋ยวจะมีไหนก็
คนงาน
อ๋อ
แข่งกีฬาสีกัน
อืม
ลาบแป๊ด คาบเดียวเก้าสิบบาท
ไอ้
วันเนี้ยกลางวันเนี่ยก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยอ่ะ
อืม
ลาบแป๊ดเบาอยู่แล้ว คาบเดียวเก้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย ขนาดขายในบ้านเนี่ยมันยังขายแพง มันไม่ได้ไปเช่าที่เนี่ย
ไอ้พี่มันมามาเรียกยังไงไอ้พี่เนี่ย
ส้มตำเอาของเส้นมาให้ยายดู
อืม เออ มันเป็นแบบไหนได้นะ
ไปบ้านดอนน้อย บ้านดอนหลง ไปบ้านดอนหลง
เออ เออ ได้ร่างเหรอ
บ้านดอนหลง เอาไข่ไปให้เขา
อืม ใช่ครับ
เอาไข่ไปให้เขา
เออ
สั่งดีๆก่อนอืม
ถ้าไม่ให้ตอบนะ
สั่งเอาไข่ไปให้เขา ไข่ไปให้เขา ทำงานมาเหนื่อยๆอะไรก็อร่อย ไม่เหนื่อยหรอกมันร้อนปวดหลัง ไปทกหญ้า ไปทกหญ้า ไปใส่ขี้งัว กินอะไร ก๋วยเตี๋ยวไม่หมดถ้วย สี่สิบบาท เสียดายสตังค์ เสี ยายจะตั้ง เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นสาวโสดมันรู้จังไป <laughs> ลูกลงหมูลงมา
อืม
จินจาจินดา
เอ้มันมาเลยนะ
อืมคนที่มาเนี่ย
อืม ไอ้หมูไอ้หมา
ลูกลงหมูลงหมา
ลงลงมาเป็นปีไอ้หมูเป็นน้อง
อืม อืม
และเอจะได้ ที่ภาษากรรมแม่มันนี้กูว่าเอาใหม่มาอยู่ บันบันเจ้าน้อยอันนี้
อืมหลงจัก ลืมไปแล้ว
อืม ถ้าตายแล้วได้
เขาใจอ่ะ
อืม
อืม
ไปเลย
อืม ห้ามอู้ ห้ามพูดนะคะคุณแม่ออกโทรทัศน์นะเนี่ย ฮะพูดอย่างออกไปเขาหันหมดเลยเนี่ย เขาได้ยินหมดนะ เนี่ยพอแล้วแม่นั่งกินข้าวแล้วเนี่ย
อืม
เขาหันหมดนะห้ามอู้นะ ห้ามพูดสิ่งไม่ดีนะคะ ค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วก็ไป